ค่ะมาดูฝาย นะคะ ฝายที่นา นะคะตอนนี้ น้ำยังล้นอยู่ค่ะ น้ำยังล้นอยู่ ตอนนี้หน้าฝนยังไม่มา อ้าวโทษทีค่ะหน้าหนาวยังมาไม่ถึงยังร้อนอยู่ ไปดูสิคะลำห้วยมีน้ำเยอะมากเลยค่ะปีนี้ เดือนสิบสองน้ำนองเต็มตลิ่งแล้ว
ช่องจิตในสารพี
นะคะฝาย
ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
ถ้าเป็นช่วง อ่า เดือนประมาณเดือนสิงหาเราก็สามารถทดน้ำเข้านาได้สบายๆนะคะวางท่อ ได้สบายเลยแต่ตอนนี้เราไม่ต้องการแล้วค่ะน้ำมีเยอะ น้ำข้าวออกรวงแล้วไม่ต้องการน้ำนะคะ ค่ะนี่คือความอุดมสมบูรณ์ของน้ำปีนี้ค่ะฝนตกช่วงปลายปีนะคะ ชาวนาไม่ต้องการน้ำแล้วตอนนี้นะคะต้องการให้แล้งแล้วเพื่อที่จะความร้อนเพื่อที่จะตากข้าวที่กำลังจะเกี่ยวแล้วนะคะบางคนก็เกี่ยวไปแล้วค่ะ
ค่ะมาดูน้ำค่ะ
นะคะ น้ำห้วย ตอนนี้เต็มเลยค่ะยังมีการล้นตลิ่งอยู่นะล้นอ่า อ่าล้นฝายนะคะน้ำเยอะยังเยอะอยู่นะคะนี่คือน้ำที่ห้วย ตอนนี้เราไม่ต้องการน้ำแล้วแต่น้ำเยอะมากเวลาต้องการน้ำ น้ำไม่มีเลย แต่ก็ ถือว่าปีนี้โอเคใช้ได้นะคะนี่ก็คือที่นา นะคะก็ พอได้กินหญ้าเยอะนะคะหญ้าขึ้นเยอะมากเพราะเจอช่วงหน้าแล้งแล้วไม่สามารถเอาน้ำเข้านาได้เพราะน้ำในห้วย ไม่เพียงพอ แต่ตอนนี้มีเยอะแยะมากมาย ไม่มีประโยชน์สำหรับนาเราแล้วค่ะ ก็เอาไว้นะคะ ว่าช่วงหน้าแล้ง จะเหลือมากน้อยขนาดไหน นี่คือความอุดมสมบูรณ์ของข้าวและน้ำ
ค่ะมาดูสระ
นะคะครูทัศน์บ้างนะคะ สระน้ำ อืมน้ำเต็มเลยค่ะ น้ำเยอะมาก น้ำเยอะมากน้ำเยอะมาก น่าจะเก็บได้จนถึงหน้าแล้งเลยล่ะค่ะเนี่ยนะคะเพราะข้างล่างเนี่ยคงไม่ดูดซึมโหดูปลา ปลามีปลา ขึ้นเลย ได้ปล่อยสักกี่ตัวเนี่ยมีปลาธรรมชาติเข้ามาหรือเปล่าเอ่ย นะคะ นี่คือสระ เดี๋ยวมาดูสระอีกลูกหนึ่งของครูทัศน์นะคะ
ครูทัศน์นะคะ
ตอนนี้จะอยู่ติดถนน ทางเข้าเลยค่ะ ทางก็จะเป็นป่านะคะ อนุรักษ์ป่าไว้ นะคะ ต้นไม้ธรรมชาติทั้งหมดเลย มาดูน้ำสิคะ ปีนี้น้ำเยอะมากเลย น้ำใสซะด้วย อ่า ดูสิกระเฉดหรือกระฉูดเต็มสระหมดเลยค่ะ นี่ ช่วงเดือนนี้น้ำเยอะเลยค่ะ โอ้โห สบายมากเลย ได้น้ำหล่อเลี้ยงต้นไม้ธรรมชาติ นะคะ พื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นที่ติด ฟากถนนนะคะ ทางเข้าเลยค่ะ ต้นไม้มีเยอะแยะเลย ว่างๆคุณพี่ก็จัดการปลูกมัน อ่ะดูนะคะ ต้นไม้มีต้น ต้นยางด้วยแหละนะคะ ขึ้นต้นประดู่ นะคะ มีไม้ประดู่มีไม้ พยุงนะคะ ต้นพยอมโอ้โห นะคะ อนุรักษ์ไว้นะคะ ริมขอบสระ เอาไว้มาชมธรรมชาติอ่ามีโครงการแล้วนะคะป้าปุงมีโครงการยกกระท่อมแล้ว
สวยงามมากเลยค่ะ
นะคะ นี่คือสระป้าปุง มีโครงการยกกระท่อมแล้วนะคะ หลังแรกเกิดขึ้นแล้ว เดี๋ยวหลังที่สองก็จะเป็นฟากนู้น อ่ายกแบบไม่พูดไม่จาเลยนะคะป้าปุงนะ
ค่ะวันนี้มาดู
ที่นานะคะ นึกว่าจะไม่ได้กินข้าวซะแล้ว พอออกรวงก็พอจะได้กินอยู่ค่ะ ก็พอดูได้ นะคะ โอ้โห เสียงปลาจุกแจ๊กเลย ปลาเยอะเลยค่ะเนี่ย พอได้กินอยู่ค่ะ แต่ไม่สวยเท่าปีที่แล้วนะคะ อันนี้โอเค นี่ของป้าปุง ป้าปุงสวยเลยแหละค่ะ โอเคเลย